นะ คืออโน
คะโอ๊ย
คือ
มีอะไรไม่ทราบคะ
ผมไม่ทำอะไรคุณหรอกครับขอนั่งข้างๆคุณจะได้ไหมครับ ขอโทษนะครับ
จะนั่งก็เชิญนั่งสิคะ
ครับ นั่งตรงนี้นะครับมันแคบดี อ้าว แวบ กึ๋ย ตรงนี้นะครับ อ้าว
อืม
อากาศดีจังเลยนะครับ
นี่เหรออากาศดีคลึ้มเชีย
โอ้แดดแรงจังเลยนะครับใส่แว่นกันแดดดีกว่ามั้งเนี่ย เยอะ เอาละ จะดูแล้วนะ แวบโอ้ยโอ้โห อุ้ยอุ้ยอะไรจะขนาดนั้นนั่นเนี่ยโอ้ย เย้ย ว้าว กึ๋ย อ้าว บังซะละ
นี่คุณคะมีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
ครับมีแมวบาบังนะครับ
ฮะ แมว
ฮะ เปล่าครับเปล่าคือไม่มีอะไรครับผมล้อเล่นนะครับล้อเล่นครับ เออ
อืม เหรอ
นี่แหละไป อย่า ไว้โอ้ยโอ้ยแมวบ้าโอ้ยเฮ้ยแมวบ้าเฮ้ยหน่อยแน่เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้การแล้วหมดเสียเวลาแบบนี้คุณครูยามาบุกิอาจจะมาแล้วก็ได้เฮ้ย โอ้ยข้อยังชั่วรู้สึกว่าจะยังไม่มาฮะแหมเราก็มัวตื่นเต้นซะจนลืมเรื่องสำคัญไปซะเลยเป้าหมายสำคัญก็คือคุณครูยามาบุกิต่างหากเล่า ในที่สุดเราก็จะได้เห็นแล้ว ไอ้นั่นของคุณครูเห็นไอ้นั่น
ด็อกเตอร์อยู่หรือเปล่าคะคุณครูมาแล้วค่ะ
ก็มาแล้ว คุณครูยามาบุกิ เชิญเลยครับโอ้ โอ้ คุณครู ว้าย ว้ายเต็มเต็มรถโอ้พังโอ้ย
อ้าวตายแล้วด็ รโนริมากิเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ถามได้
อยู่ดีๆ ก็วิ่งมาชนรถแบบนี้นะ
โอ้
ตายแล้วทำใจดีๆไว้นะคะ จะเรียกรถพยาบาลมาเดี๋ยวนี้ละค่ะด็อกเตอร์เห็นหรือยังคะ
โอ้
คราวนี้คงจะทำมาติให้หนูได้แล้วนะ ไอ้สะดือเนี่ย นะ สะดือน่ะ
อะไรนะเธอว่าอะไรนะ
สะดือไงคะทำได้แล้วใช่หรือเปล่าล่ะ
ฮะ ก็ สะดือ สะดือเองเหรออันเดอเข้าใจผิดเดอสะดือ เกยอยากตาย
อ๋อยอ๋อยหรอ